สวัสดีครับ ผมแบงค์นะครับ วันนี้มาพบกับ EP จบในการทำรั้วประตูโมเดิร์นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการพ่นสีนะครับ พ่นสีผมจะใช้เป็นสีของที่ใช้กับเหล็กกาวไนท์โดยตรงนะครับ ไม่ต้องรองพื้นนะครับ พอดีมีรองพื้นในตัวนะครับ แล้วก็ผมใช้เป็นปั๊มลมพ่นนะครับ เพื่องานที่ละเอียดขึ้นครับ อันนี้เราก็พ่นไปเรื่อยๆนะครับ จนจบรอบแรกนะครับ ก็คือใช้ระยะเวลาพอสมควรนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเล่าถึงรายละเอียดนะครับ ในการทำประตูรั้วโมเดิร์นนะครับ แล้วก็อันดับแรกก็คือเหล็กนะครับ 3 นิ้วคูณนิ้วครึ่งจบไปที่ 4 ท่อนครับ ในการทำตั้งเสาแล้วก็ทำโครงประตูนะครับ ก็จบไปที่ 4 ท่อน แล้วก็เหล็กซี่เล็กๆนี่นะครับ ก็จบไปที่ 25 เส้นนะครับ เขาเรียกว่าเหล็ก 4 หุ่นนะครับ เส้นเล็กๆนี่ครับ จบไปที่ 25 เส้นครับ แล้วก็หมดสีไป 1 กระป๋อง แล้วก็ทินเนอร์ 1 กระป๋องครับ แล้วก็จบไปที่ลูกกลิ้งนะครับ ผมใช้เป็น 2 ตัวครับ ล็อกด้านหน้านะครับ แล้วก็มีเหล็กฉากนะครับ เพื่อทำรางเลื่อนด้านล่างก็คือ 2 ตัว แล้วก็ทำเป็นที่ล็อกประตูไม่ให้ล้มนะครับ ไปด้านหน้านะครับ อีก 1 ตัวนะครับ เป็นสรุปเป็น 3 ตัว คือเหล็กฉาก3ท่อน แล้วก็เหล็กกลม 2 ท่อนนะครับ แล้วก็ล้อเลื่อนคู่นะครับ อีก 2 ชุดนะครับ ก็ประมาณนี้ครับพ่นออกมาเสร็จแล้วก็ออกมาหน้าตาประมาณนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับ สวยไหมครับ แบบนี้เลยครับ สำหรับการทำรั้วโมเดิร์นด้วยงบประหยัดในงบ 13,000 บาทนะครับ ก็ออกมาประมาณนี้นะครับ พี่ๆเพื่อนๆท่านไหนชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามคลิปใหม่ๆของช่อง YouTube BANK BUNKER ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ